มีความต้องการออกรถใหม่เร็วๆนี้ดู Benz C-Class ไว้ครับแต่ไม่มีเครื่องเบนซินเพียวๆแล้วมีแต่เบนซินไฮบริด
อืม
อืม
แล้วก็ดีเซล
ถูก
ครับ
สิ่งที่ต้องการจากรถมีอย่างเดียวคือไม่จุกจิก
อืม
แค่เอาไปเช็คระยะก็พอนะครับ การขับขี่ไม่สนใจและอัตรากินน้ำมันก็ไม่สนนะครับคำถามคือ1ไฮบริดของเบนซ์เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงข้อดีข้อเสีย 2 ดีเซลของเบนซ์เป็นยังไงข้อดีข้อเสีย 3สำหรับเหตุผลเดียวกับการซื้อเบนซ์คือไม่จุกจิก ทีมงานจะซื้อเครื่องยนต์ไหนถึงจะเหมาะนะครับ4 เบนซ์ C-Class กับ BM Series 3เนี่ยเน้นไม่จุกจิกทีมงานเลือกซื้อยี่ห้อไหนเครื่องยนต์ไหนนะครับไม่เอา BM เบนซินล้วนเพราะราคาโดดไปไกลครับ
ถ้าคุณจะหาความไม่จุกจิกจากเบนซ์หรือ BM นะวันนี้ไม่ต้องมาคุยกัน
อืม
อืม
คือเยอรมันทำรถอะคุณ มันไม่เหมือนญี่ปุ่นทำรถ
อืม
อ่า
มีใครสักคนเคยพูดไว้เมื่อไม่นานมานี้และฉันเห็นด้วยกับเขา
อืม
เยอรมันทำรถ รถจะออกมาคุณภาพดีถ้าคุณใช้ตามที่เขากำหนด แต่ญี่ปุ่นวิธีคิดคือกูทำรถมาเผื่อทำรถออกมาแล้วคือลูกค้าใช้รถแบบไหน กูทำรถมาเผื่อไว้แบบนั้นไปก่อน
เผื่อคนแบบมาร์ค จริงป่ะถูกป่ะใช่ไหม
ก็ถูกก็ถูกก็เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าตรงๆเลยนะ
อ่ะ
ถ้าในกรณีเนี้ย ถ้าเคสเนี้ยเราไป C220D แบบเราไม่คิดมากด้วย
เหมือนกัน
อืม
มันโอเค
มันแค่มี Mild Hybrid มาช่วยตอนแบบ auto start stop อะไรอย่างนี้หน่อย
อืม ครับ
แค่นั้นเองและไอ้ตัวนั้นตัวแพงเลยนะมึง
เออ เออ
นะฮะ
เออ
อ่ะ
แต่ว่าพอมาเคสข้อ 4 ปุ๊บ เน้นทนไม่จุกจิกใจจริง ฉันกลับอยากจะไป 320D G20
อืม
เพราะอย่างน้อยๆคือฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างมัน easy to operate กว่า
อืม
เห็นหน้าจอเบนซ์ทีกูสยองแล้วกูจะใช้ยังไงดีวะเนี่ยโอ้โหทำไมมันดูมันโหเต็มไปหมดเลยวะ
อืม
ครับ
แต่ถ้าคุณยืนยันว่าต้องเบนซ์เท่านั้นเบนซ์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 เลย
เบน
เบนซ์เท่านั้นเลย C220D
อ่า